เจริญพรทุกท่าน วันนี้คนเยอะกว่าที่หลวงพ่อนึกนะวันนี้วันเชงเม้ง คนไปอยู่เมืองชลนี่เยอะมากเลย แถมยังมีงาน เผาศพ ครูบาอาจารย์หลวงปู่จันทา ปู่จันทาไม่ใช่พระธรรมดาหลวงพ่อเคยเจอท่านสมัยหลวงพ่อยังไม่ได้บวช พระดีองค์หนึ่ง ครูบาอาจารย์สิ้นไปเรื่อยๆนะ บรรพบุรุษเรา ต้องไปเชงเม้งตายไปแล้ว ในโลกเป็นอย่างนี้นะในนี้ แต่ทุกสิ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วผ่านไป แต่คนไม่ไม่จำ ไม่จำ ถ้าเราจำได้นะว่าเราเวียนว่ายตายเกิดมากมายขนาดไหนนะ เราจะเห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏแต่นี้เราจำไม่ได้ ความทุกข์ความผิดพลาด อะไรต่ออะไรในชีวิตนะเยอะแยะเลย แต่พอผ่านไปนะพอความทุกข์ทั้งหลายผ่านไปเราก็ลืม ทำไมเราอยากลืมทำไมเราลืมเก่งความทุกข์เราไม่อยากจำความทุกข์นะเราเวลามันมานะเราไล่มันตลอดเวลาเลยให้มันไปเร็วๆเราไม่อยากรู้ไม่อยากเห็น มันไปแล้วเราก็ไม่อยากจำมันไม่เหมือนความสุขนะ ความสุขมาแล้วไปนะเราก็จำถึงความสุขเอาไว้เรื่อยๆ เราก็หิวความสุขไปเรื่อยๆเนี่ยเวลาเราอยู่ในสังสารวัฏ ความทุกข์มาเราไม่จำมันเนาะแต่ความสุขมาเราจำมันอะไรอาวรณ์ สังสารวัฏเลยไม่น่าเบื่อนะสำหรับพวกเรา กลายเป็นของอร่อยอร่อย เราลืมความทุกข์ไป งั้นการจะข้ามสังสารวัฏได้นะ ต้องเห็นทุกข์จริงๆสังสารวัฏเป็นของน่ากลัวนะบัณฑิตทั้งหลายเนี่ยเขากลัวสังสารวัฏ กลัวความเกิด ถ้ามีความเกิดแล้วมันก็มีทุกอย่างตามตามมาส่วนคนทั่วๆไปกลัวความตาย อยากเกิดฉลองวันเกิดนะชอบเฮเฮฮาฮา แต่วันตายไม่อยากนึกถึง โลกธรรมมันก็สวนทางกันอยู่เรื่อยๆสังสารวัฏเป็นของน่ากลัวมันปกปิดตัวเอง ไม่ให้เราเห็นโทษเห็นภัยของมันได้ บัณฑิตทั้งหลายฝึกฝนตนเองให้เห็นโทษเห็นภัยของสังสารวัฏ ถึงจะข้ามสังสารวัฏได้ ในพระไตรปิฎกในอรรถกถาอะไรนี้ก็มีเรื่องที่ท่านสอนถึงโทษถึงภัยของสังสารวัฏไว้เยอะแยะเลย มีอยู่เยอะเลย บางเรื่องท่านก็สรุปว่านี่แหละเป็นโทษเป็นภัยของสังสารวัฏบางเรื่องท่านก็ไม่ได้สรุป อย่างมีอยู่เรื่องหนึ่ง ช่างทองช่างทองหลวงนะ เป็นคนทำทองให้พระเจ้าแผ่นดินแล้วแกนับถือพระปัจเจกพุทธเจ้า นับถือมากเลย เวลาพระปัจเจกท่านมาก็จะต้องนิมนต์ให้ฉันข้าว ที่บ้าน นี่แกเลี้ยงนกกระเรียนไว้ตัวหนึ่งด้วย วันหนึ่งพระเจ้าแผ่นดินนะให้ทับทิมมา ให้ทับทิมสวยงามแดงเชียวนะ สีเหมือนเนื้อสดๆให้ช่างมาทำมาเลี่ยมทอง แกก็วางไว้นะแกก็ออกไปหา อาหารเข้าครัวอะไรเตรียมจะยกมาถวายพระ ไอ้นกกระเรียนมันเข้ามาเห็นนะนกนี่มันเชื่องก็เข้าบ้านมา เห็นทับทิมนี้ มันนึกว่าเนื้อ มันก็กินเข้าไป พระท่านเห็น พระท่านก็เห็นว่ามันกินทับทิมไปแล้วละ เสร็จแล้วพอช่างทองเข้ามา เห็นทับทิมหายไป สงสัยใครต้องสงสัยพระปัจเจกแล้ว คนคนเดียวที่อยู่ที่นี่ ถามท่านบอกว่าท่านเห็นทับทิมไหม ท่านก็เห็นนะท่านก็เห็น ทับทิมไปไหน ท่านก็ไม่พูด แกก็โมโหมากนะว่าเอ๊ะพระนี่เสียแรงนับถือนะ มาขโมยทับทิมไป แกตีเลย ตีท่าน หัวแตกเลือดออกอะไรนะตีใหญ่ตีจะเอาบังคับเอาทับทิมคืนมา เพราะถ้าแกไม่ได้ทับทิมคืนมานะแกมีความผิด พระนี่น่าสงสัยที่สุดเลยตอนตีตีท่านอยู่เนี่ยนกกระเรียนเนี่ย มันเห็นเลือดพระออกมามันก็เข้ามา มันชอบกินอาหารสดๆอะไรเงี้ย ก็เข้ามาวุ่นวาย อิตาช่างทองก็รำคาญนกนะตีนกบ้างตีสักคอหักทีเดียวคอหักตายเลย พอนกมันตายแล้วนะ พระก็บอกเลยบอกว่า นกเนี่ยมันกินไป อยู่ในท้องนกอะทับทิมเม็ดนี้ แกผ่าท้องนกดูแกเจอทับทิมตกใจว่าแกไปตีพระ ซะสาหัสเลย ถามทำไมท่านไม่บอกผมก่อนว่านกเอาไป ท่านบอกถ้าท่านบอกนะนกตาย เท่ากับท่านบอกให้เขาฆ่านกอ่ะ นี่ท่านก็รักษาศีลของท่านท่านไม่บอก ไอ้ช่างนี่บอกผมทำความผิดใหญ่หลวงแล้ว ท่านปลอบช่างทองนะบอกว่า มันเป็นความผิดของสังสารวัฏครับ ช่างทองก็มีความจำเป็นนะต้องรักษาทับทิมเม็ดนี้ไว้ ท่านก็มีความจำเป็นต้องรักษาพระธรรมวินัยไว้ ทุกคนมีความจำเป็นนะ งั้นบางทีคนทำความผิดอะไรเขาก็จำเป็นเหมือนกันนะ แต่บางคนก็สันดานนะบางคนก็จำเป็น นี่เป็นตัวอย่างที่บัณฑิตแต่ก่อนชี้ว่ามันเป็นโทษเป็นภัยของสังสารวัฏเราดูไม่ค่อยเป็นภัยเท่าไหร่นะฟังยาก นะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะ แม่กับลูกนะพลัดกันลูกชายพลัดไปลูกชาย เศรษฐีเก็บไปเลี้ยงนะแม่ก็ไปอยู่ที่อื่นร่อนเร่ไป วันหนึ่งกลับมา ไม่รู้จักว่าเป็นแม่ลูกกัน ลูกชายไปแต่งงานกับแม่ ต่อมาถึงรู้ว่า แม่ถึงรู้ว่านี่เป็นลูกของตัวเอง ก็หนีออกไปนะ รู้สึกว่าท่านจะบวช ท่านก็บรรลุพระอรหันต์หรืออะไรอย่างนี้ ท่านก็ปรารภถึงเรื่องนี้ขึ้นมาว่านี่แหละเป็นโทษเป็นภัยของสังสารวัฏ ในสังสารวัฏเนี่ยมีทุกข์มีโทษที่ซ่อนตัวอยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะบางทีเราไม่ได้รู้ไม่ได้เห็นไม่ได้เจตนา ความน่ากลัวของมันมีอยู่ตลอดเวลา นี่บัณฑิตทั้งหลายเนี่ยเห็นในสังสารวัฏเป็นของร้อนเป็นโทษเป็นภัยไม่ดีเลย หรือบางทีไหม พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าพ่อแย่งสมบัติอะไรพี่ฆ่าน้องอะไร พี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่เลยทุกวันนี้ก็ยังมีนะ เราคิดว่าจะครอบครองสิ่งต่างๆไว้สุดท้ายมันไม่ได้ครอบครอง มันมีแต่ทุกข์มีแต่โทษ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเรียนรู้นะว่าทำไงเราจะออกจากสังสารวัฏที่เป็นทุกข์เป็นโทษเหล่านี้ได้ ทุกข์โทษของสังสารวัฏที่ทุกคนต้องพบก็คือถึงวันหนึ่ง มันจะต้องลงโทษเรามันต้องแกล้งเราจนเราตาย ทุกคนตั้งที่เกิดมาเนี่ยเราถูกพิพากษาว่าต้องตาย ถูกตัดสินประหารชีวิตมาแล้ว เพียงแต่ว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง นี่แหละความน่ากลัวของสังสารวัฏ เคยเห็นเขาเลี้ยงหมูไหมเลี้ยงหมู เวลานั่งรถไปเคยเจอไหมเขาขนหมูตัวแดงๆนะ หมูสมัยก่อนอ้วน หมูเดี๋ยวนี้ผอมๆไม่มีขนด้วยตัวแดงๆให้อาหารมันไว้ถึงเวลาเอามันไปฆ่าตาย เนี่ยเป็นโทษเป็นภัย น่ากลัวของสังสารวัฏ พวกเราก็เหมือนกันนะ เราถูกหล่อเลี้ยงไว้แล้วไม่นานถึงวันหนึ่งเราก็ถูกเอาไปฆ่าตายเหมือนกัน ทำไงเราจะพ้นจากสังสารวัฏที่น่ากลัวอย่างนี้ได้ เราไม่พ้นได้ด้วยการร้องขอไม่ได้พ้นด้วยการร้องไห้คร่ำครวญ เราจะพ้นได้ถ้าเราเห็นว่าสังสารวัฏนี้เป็นทุกข์เป็นโทษอย่างแท้จริง อย่างภิกษุณีนั้นท่านเห็นว่าสังสารวัฏเป็นทุกข์นะทำให้ท่านหลงไปแต่งงานกับลูกชายอะไรเงี้ยนะ สังสารวัฏนี้ไม่ดีเลย ท่านก็เบื่อหน่ายท่านก็พ้นไป งั้นถ้าเราเห็นทุกข์เห็นโทษของสังสารวัฏเราถึงจะพ้นจากสังสารวัฏได้ เพียงแต่โดยธรรมชาติของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเกลียดทุกข์ ความทุกข์มาก็อยากไล่ให้ไปเร็วๆนะ ความทุกข์ไปแล้วไม่ยอมคิดถึง แต่ความสุขเนี่ยอยากให้อยู่นานๆความสุขไปแล้วคิดถึงก็ยังอร่อยอร่อยกับสังสารวัฏไม่เลิก การจะพ้นจากสังสารวัฏได้จึงต้องรู้ทุกข์ให้มาก นะ วิธีรู้ทุกข์ไม่ใช่ต้องไปนั่งคิดถึงทุกข์ในอดีตอะไรอย่างนั้นหรอกถ้าเราไปคิดถึงทุกข์ในอดีตนะ มันก็ยังเปลี่ยนการคิดเอาอยู่นะยังไม่ใช่วิปัสสนากรรมฐานเส้นทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายเดินอย่างแท้จริงมันก็แค่ทำให้เรารู้สึกว่าต้องขวนขวายไม่ประมาท นะชีวิตนี้มีความทุกข์เยอะแยะเลยที่ผ่านมานะลำดับดูความทุกข์มากมายนะ เราต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องแก่นะเราต้องพลัดพรากจากคนที่เรารักนะ พวกเราในนี้ใครพ่อแม่ตายแล้วบ้างไหมมีไหม นะพลัดพรากจากสิ่งที่รักใช่ไหมเป็นทุกข์ ใครเบื่อสามีภรรยาไม่ต้องยกมือนะอย่ายกอย่ายก อันตรายที่สุดเลยนะ อย่ายกนะ นะการที่เราอยู่กับคนที่เราไม่ชอบนะคนที่เราเบื่อหน่ายเป็นทุกข์นะ นี่เราจมอยู่ในความทุกข์เยอะแยะเลยเราไม่ต้องไปคิดมากหรอกในปัจจุบันนี้ความทุกข์อยู่รอบตัวเลยนะ เรามีสตินะ เรียนรู้ลงไป อะไรที่เรียกว่าทุกข์บ้างก็กายนี่แหละคือตัวทุกข์ใจนี่แหละคือตัวทุกข์ การที่เรามามีสติคอยเรียนรู้ความจริงของกายของใจเนืองๆอันนี้แหละคือเส้นทางที่จะทำให้เราพ้นจากสังสารวัฏได้ สังสารวัฏนั้นมีอวิชชาเป็นตัวผลักดันอยู่ ถ้าเรายังมีความไม่รู้แจ้งในอริยสัจเราไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักสมุทัยไม่รู้จักนิโรธไม่รู้จักมรรค ไม่รู้ว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรต่อทุกข์ไม่รู้ว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรต่อนี้จะต่อสมุทัยต่อนิโรธต่อมรรค แล้วไม่ได้ลงมือปฏิบัติไม่ได้ลงมือรู้ทุกข์ไม่ได้ลงมือละสมุทัยไม่ได้ลงมือแจ้งนิโรธไม่ได้ลงมือเจริญอริยมรรค เนี่ยตราบใดที่เรายังไม่เข้าถึงสิ่งเหล่านี้ เราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดเรื่อยไปในสังสารวัฏที่มีความทุกข์ นะทั้งในปัจจุบันนะและความทุกข์ที่รอคอยอยู่ข้างหน้าทุกคนจะต้องเจอความทุกข์ที่รอคอยอยู่ข้างหน้า นะคือความตาย บางคนก็ช้าบางคนก็เร็วนะบางคนไม่นึกว่าจะตายยังหนุ่มยังสาวอยู่ปุ๊บปั๊บเป็นมะเร็ง ตายแล้ว บางคนเป็นมะเร็งนะเสียใจกลัวตาย อีกคนหนึ่งแข็งแรงไม่ได้เป็นมะเร็งนะรถทับตายก่อนคนเป็นมะเร็งก็มีนะ นี่สังสารวัฏเป็นอย่างนี้ ให้เรามาเรียนรู้ทุกข์ซะถ้าเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งใจจะคลายออกจากโลกใจจะคลายออกจากวัฏฏะ วัฏฏะว่ามีกิเลส มีกรรมมีวิบากมีกิเลสตัวหัวโจกก็คือตัวอวิชชา จิตก็มีความอยากขึ้นมา ตราบใดมีอวิชชาก็มีตัณหามีความอยาก มีความอยากขึ้นมาจิตก็ทำกรรมทำกรรมนะดิ้นรนปรุงแต่งไป จิตดิ้นรนปรุงแต่งนะด้วยความยึดถือไว้ ความทุกข์มันก็ติดเข้ามาด้วย นะมีกิเลสมีกรรมมีวิบากหมุนติ้วๆอย่างเงี้ยทำลายที่ตัวกิเลสไม่ทำลายที่ตัววิบาก ความทุกข์เป็นตัววิบากเราอย่าไปทำลายความทุกข์พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราละทุกข์ไม่ได้สอนให้เราทำลายความทุกข์ไม่ได้ให้เราเกลียดทุกข์แต่ท่านให้เรียนรู้ทุกข์ ตัวที่เราต้องทำลายลงไปก็คือตัวกิเลส เพราะมีกิเลสนั่นแหละจะผลักดันให้จิตกระทำกรรมเพราะจิตกระทำกรรมแล้วนั่นแหละวิบากถึงได้เกิดขึ้น ถ้าจะทำลายทำลายต้นทางนะทำลายกิเลสแล้วจิตไม่กระทำกรรม อย่างจิตของพระอรหันต์เนี่ยไม่กระทำกรรมแต่จิตของพวกเรากระทำกรรม กรรมดีบ้างกรรมชั่วบ้างจิตของพระอรหันต์นั้นเป็นแค่สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าคิดนึกไป นะเป็นกิริยาอาการไปเท่านั้นไม่มีกิเลสผลักดันอยู่เบื้องหลัง งั้นท่านไม่มีภพไม่มีชาติไม่มีทุกข์รออยู่ข้างหน้า